เอา มาพี่น้องมื้อนี้สุดทองดีสิพามั่ว <laughs> แกะเม็ดกระถินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอามาเฮ็ด เอาพริกป่นใส่ แล้วก็ซาวใส่กันเลยพี่พี่น้อง เฮ็ดมั่วไปแล้วบาดนี้ นี่พี่น้อง ใส่ไปโลด พี่น้องเคยกินอยู่บ่ ขนาดว่าสุดทองดีก็ยังเป็นครั้งแรกให้พี่น้อง เป็นจั่งใด ลองเฮ็ดกินครั้งแรกพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด สิเป็นตากินอยู่บ่ เป็นตาอยู่เด้พี่น้อง ในกระถิน เอามาคนกับ แจ่ว ใส่ไปอีก นี่ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแลนเลยเด้บัดนี้ นะลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ กำลังเฮ็ดกำลังเคยเฮ็ดกินกันพี่น้อง คิดอะไรจั่งใดวะเฮ็ดเนี่ย โอ้ย นี่พี่น้อง หน้าตาออกมาก็สิเป็นประมาณนี้แหละ เป็นตากินอยู่พี่น้องเป็นตากินอยู่